สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยืนยันกดเยอะๆนะคะ เรามาดูการยืนยัน ข้อเท็จจริงกันแล้วนะคะเกี่ยวกับการออกรายการ วันพรุ่งนี้นะคะแต่ยังไม่รู้ว่ารายการใครกันแน่เดี๋ยวไปดูในคลิปค่ะมีการยืนยันแน่ชัดว่ามาแน่นอน
คุณลุงคุณป้าจะไปเลาะแต่ยังไม่รู้ว่าไปเลาะไหน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
วิเขาปิดเป็นความลับเลย
ใช่
หยอกหยอกนะนี่ต้องถามคนนี้เลย
ปิดไปเลย เราไปไม่ได้เป็นความลับสักหน่อย
ไม่ใช่ความลับค่ะแต่เรา
เข้ากรุงเทพ
นี่คุณป้าจะเข้ากรุงเทพเย็นนี้นะ
เข้ากรุงเทพ
FC เขารู้หมดแล้วว่าจะมาถามอะไรเนี่ย ฮะ
เข้าไปยังเข้าไป
โอ้ยสั่งคอนเทนต์
อ๋อ
ไปกับลุงสองคน
มันสิไปฮันนีมูนกัน
เออคนจะไปฮันนีมูนกัน
เดินทางตอนเย็น
ค่ะเดินทางตอนเย็นอุ้ยเย็นนี้เลย
ไปที่โมงเซทันเหรอ
สอง
2 ทุ่มไปฮอดนั้นตี 5
โอ้
จะนอนยังขึ้นในรถตู้ได้กันบ่เนี่ย
นอนในรถเลย
นอนอย่างเดียวด้วยกัน
3-4 มื้อพุ่นเนาะ
อุ้ยนกมันเห็นยังนะเอาไปแล้ว
3-4 มื้อพักกันครับ
เออ
เพราะว่าต้องทำชั้นลอยขึ้นมาให้มันรับกับถัง
นี่ยังผัด
อีหยังบัดนี้
กำลังงงว่า ประชุมเหมือนเดิม
เขาไม่ได้ประชุมแล้ว
เอาไว้สักก้อนเนาะ
กลับมาก่อนเพราะมันยังมีเวลาอยู่
จ้าเมน
แจ้งเรื่องอะไรกันนะประชุมเดี๋ยวเลื่อนเพราะว่า เข้าไป
อื
อะไรนะเพลงไม่จะร้องเพลง
อ๋อจะร้องเพลง
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ร้อง
เมืองหลวงอะนะ
กรุงเทพมหานคร
อะไรนะ
เพลงยังอะ
เอาตรงๆนะคะดิฉันชอบวิธีการพูดตอแหลตอแหลอย่างนี้ของ แอดมินช่องอีเถิกจริงๆค่ะว่าเขาปิดเป็นความลับปิดเป็นความลับแล้วมึงมาพูดมึงมาถ่ายกล้องทำไมนี่แหละค่ะแต่เด็กคนนี้ เขาเป็นอย่างนี้มาไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเป็นตอนที่มาเป็นแอดมินนี้นะคะเขาเป็นอย่างนี้แหละเป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะ วิธีการพูดมันจะออกดูแหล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 นอะไรพิกลแล้วคือพูดอะไรแล้วมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือ พยายามจะพูดว่าอุ้ยนี่เขาปิดเป็นความลับไม่พูดไม่พูดปะโถ ก็มันพูดออกไปไอ้ที่มาเนี่ยใครๆเขาก็รู้ไม่ต้องมาตอแหลว่าปิดเป็นความลับหรอกค่ะ แล้วยิ่งเห็นท่าอีเถิกเวลาพูดนะคะเหมือนก็ จะไม่บอกแล้วว่าจะไปไหนไปจะเดินทางไปไหนเขาก็รู้กันอยู่ว่าพรุ่งนี้มึงมีออกรายการมึงเพิ่งพูดไปเมื่อวานนู้ทำเป็นโอ้กรุงเทพเมืองฟ้าอมรดิฉันว่าเถิกคะเอาร้องเพลงนี้ดีกว่าค่ะหลงเมืองกรุงทั้งยาวทั้งใหญ่ จ้างก็หาไม่เจอ ระวังนะคะบอกก็จะไปฮันนีมูนกันสองคนระวังจะหลงเมืองกรุงทั้งยาวทั้งใหญ่นะคะ <laughs> แต่คนที่จะหลงเมืองกรุงเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเถิกหรือไอ้พวยเพราะถ้ามาก็เดี๋ยวได้เจอกับน้องน้ำแข็ง <laughs> หลงแท่งน้ำแข็งเข้าให้อีกละมึงยุ่งเลย ก็ถือว่าเป็นการยืนยันนะคะว่าเขาเดินทางแน่นอนแล้วก็ไม่ได้เดินทางทางเครื่องบินอย่างที่นายอนุวัฒน์พูดด้วยเพราะว่าเห็นว่าตอนเช้านายอนุวัฒน์เนี่ย มีการพูดว่าจะนั่งเครื่องไปซึ่งดิฉันเองก็ สงสัยอยู่ว่าเขาบอกอยู่แล้วว่าเขามีปัญหาเรื่องหูของเขาการนั่งเครื่องสำหรับคนที่แก้วหูเคย คือแก้วหูแตกฉีกมาเนี่ยมันทรมานนะคะมันค่อนข้างจะทรมานดิฉันก็เลยคิดว่าไม่น่าจะไปแต่บอกออกมาแล้วว่าจะขับรถตู้ไปกันสองคน ก็ไปกันสองคนนะดีค่ะถ้าคุณจะขับรถตู้ไปอย่าเอาลูกเอาเต้าอะไรไปด้วยเลยเพราะอันตรายนะคะ ขับรถทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนอย่างนั้นเกิด หลับในเฉียวชนหรืออะไรเข้าเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายค่ะถ้าไปกันสองคนมีอะไรเกิดขึ้นมันก็จะได้ยังมีทายาทเหลืออยู่เนาะ อันนี้ดิฉันไม่ได้แช่งนะคะแต่พูดให้ระมัดระวังจริงๆจะให้ดี น่าจะมีคน ขับเปลี่ยนมือได้อีกสักคนหนึ่งได้ผัดกันได้พักผ่อนกันบ้างก็ คือดิฉันกลัวว่าจะไม่ได้ออกรายการไงเพราะถ้าไปออกรายการเนี่ยยิ่งถ้าสมมุติถ้าเป็นของรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์จริงๆเนี่ยยิ่งสนุกยิ่งน่าสนใจค่ะก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้ไปโดนเชือดในรายการนี้เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงยังไงก็ขับไปดีๆค่อยๆไปนะคะ เหนื่อยก็หยุดพักนอนกันบ้าง แล้วก็ยังไงล่ะ ระมัดระวังกันหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวจะไม่ถึงปลายทางเดี๋ยวจะไม่ได้ไปหลงเมืองกรุงทั้งยาวทั้งใหญ่ จ้างก็หาไม่เจอ ดูเหมือนเถิกจะมีความสุขเนาะถ้าได้ไป ไหนกัน2 ต่อ 2แล้วต้องไปเช่าโรงแรมนอนยังไงก็ต้องนอนห้องเดียวกันดูมีความสุขที่ได้ใกล้ชิด <laughs> เดี๋ยวรอดูค่ะว่าเป็นรายการไหน ต้องฝากพวกเราคอยติดตามกันด้วยละกันจะได้ดูได้ทันท่วงทีแล้วก็ถ้ามีอะไรพลาดขึ้นมาเราจะได้ดูคลิปได้ทันท่วงทีด้วย <laughs> ก็เอาใจช่วยค่ะให้ขับรถไปดีๆจะได้ไปออกรายการได้สมใจนึกคุณอาจจะได้กระแสได้ดังอีกครั้งหนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้นะคะ เอาใจช่วยค่ะ